นี่ สวัสดีครับนี่คือ ชายหาดบ้านอ่าวนุ่นนะครับปากน้ำละงูสตูลนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ที่นี่ก็สงบนะครับ ที่จอดเรือของชาวประมงนะครับน้อยใหญ่นะครับ ที่ที่มารวมกันบริเวณนี้นะครับ อยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเปตานะครับปากน้ำละงูสตูลนะครับ นะครับ ก่อนน้ำก็ สวยงามนะครับ เสียงน้ำใสๆนะครับ ยามค่ำคืนแบบนี้นะครับ ว่าทุกท่านน่าจะมีความสุขนะครับ กับการรับชมสื่อกับผมนะครับ นั่นแหละ นะครับมาเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม Ameen o.m ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ